เกรนเตือนหงส์อย่าคิดดึงฟิลิปมาร่วมทีมเด็ดขาดนะ แม็คอัลลิสเตอร์สุดแฮปปี้อยู่กับทางไบรตันแม้ว่าทีมใหญ่จะรุมฉกก็ตามที วิเคราะห์ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่าง Liverpool เจอกับทางเบรนท์ฟอร์ด หงส์แดงฟอร์มดุเจอผึ้งพิฆาตต้องระวังให้ดี กัปตันเจ้าสัวอ้างเป่ายอมรับพลาดจุดโทษให้กับทางหงส์แดง Liverpool นะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้เกรนจอห์นสันอดีตกองหลังของ Liverpool เตือนทีมเก่าอย่าได้คิดที่จะดึงเควินฟิลิปมิดฟิลด์ตัวสำรองของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาร่วมทีมเด็ดขาด โดยแข้งทีมชาติอังกฤษย้ายมาเล่นในถิ่น เอติฮัดสเตเดียมเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว โดยค่าตัวที่สูงถึง สิบสอง ล้านปอนด์แต่เผชิญกับปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานตลอด และก็ยังไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับทางทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลย แม้ปัจจุบันจะหายเจ็บแล้วทว่าอยู่ในฐานะตัวสำรองเท่านั้นโดยก่อนหน้านี้ทางด้านของโกนะฮะรายงานข่าวของแดน Liverpool ที่กำลังมองหากองกลางคนใหม่เข้ามาเสริมทีม หลังจบฤดูกาลนี้เล็งเป้าไปที่ฟิลิปแต่ว่าทางจอห์นสันเตือนทีมเก่านะว่าอย่าได้คิดที่จะคว้ามาร่วมทีมเด็ดขาด การบาดเจ็บก็จะเป็นปัญหา Liverpool ควรจะตั้งเป้านะฮะที่จะแข่งขันกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ดังนั้นการเซ็นสัญญากับทางผู้เล่นที่ไม่สามารถอยู่ในทีมได้มันก็เหมือนกับว่าซื้อแข้งที่คอยเสริมเข้ามาเท่านั้น และแมนเชสเตอร์ซิตี้เองจะเชื่อว่าพวกเขานำหน้า Liverpool หลายไมล์ตามหลักจิตวิทยามันเป็นสิ่งที่ควรต้องระวังให้ดีแน่นอนว่าเควินเป็นผู้เล่นที่ดีเป็นอย่างมาก แต่อาการบาดเจ็บของเขาทำให้การย้ายทีมนี้เสี่ยงกับ Liverpool เขาจำเป็นต้องฟิตและก็แสดงให้เห็นว่าดีพอสำหรับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนที่สโมสรอื่นจะเซ็นสัญญากับเขาในครั้งนี้ อเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์ แข้งตัวเก่งไบรตันเปิดใจถึงอนาคตของตนเองว่ามีความสุขกับการเล่นกับทางทีมเป็นอย่างมาก หลังตกเป็นข่าวกับหลายทีมยักษ์ใหญ่ในครั้งนี้ ซึ่งทางแม็คอัลลิสเตอร์ทำผลงานยอดเยี่ยมในการเล่นกับทางไบรตันรวมไปถึงเป็นแกนหลักพาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง เมื่อปลายปีที่แล้วทำให้ได้รับความสนใจจากหลายทีมของยุโรปในครั้งนี้ โดย Liverpool แมนยู และก็ chelsea ต่างให้ความสนใจกองกลางฟ้าขาวรายนี้เป็นอย่างมาก และก็พร้อมเปิดศึกแย่งตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากยิงประตูจุดโทษให้กับทางไบรตันเอาชนะแมนยูอย่างสุดระทึก ช่วงทดเจ็บ หนึ่งต่อศูนย์ แม็คอัลลิสเตอร์เองก็เปิดใจถึงอนาคตของตนเองว่ากำลังมีความสุขอย่างมากในการเล่นกับทางทัพนกนางนวลผมอยู่ที่นี่มาแล้ว สาม ปีครึ่งแล้ว ผมรู้ว่าสโมสรมอบอะไรให้กับผม ผมซาบซึ้งใจเป็นอย่างมาก และมีความสุขจริงๆ ที่ได้อยู่ที่นี่นี่เป็นทีมที่สุดยอด เป็นเหมือนครอบครัว ดังนั้นทุกๆครั้งที่ผมอยู่ในสนาม ผมจึงสนุกกับมันเป็นอย่างมาก กับการที่ได้อยู่ที่นี่ แข้งไว้ชีวิตรายนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ Liverpool กำลังอยู่ในช่วงที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้ สัปดาห์นี้จะลงเล่นในบ้านต่อเนื่องต้อนรับทีมพึ่งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดที่ช่วงหลังกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีกันอีกครั้งทำให้เจ้าบ้านจะจะประมาทไม่ได้เลย ยิ่งท้ายฤดูกาลแบบนี้ทุกคนยังจะมีคะแนนมีค่าต่อการลุ้นโควต้าฟุตบอลถ้วยของยุโรป การพลาดเสียคะแนนง่ายๆอาจจะส่งผลเสียหายอย่างใหญ่หลวงก็เป็นได้ เดี๋ยวกันนี้เรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่าก็แล้วกันครับ เริ่มไปที่นะฮะสภาพความพร้อมทางฝั่งทาง Liverpool กันก่อนก็แล้วกัน โดยอันดับ ห้า ของตารางคะแนนมีทั้งหมด ห้าสิบเก้า แต้ม ลงเตะ สามสิบสี่ เกม ชนะ สิบเจ็ด เสมอ แปด แพ้ไป เก้า ยิงได้ หกสิบหก ประตู เสียไปทั้งหมด สี่สิบสอง ประตู ห้า เกมหลังสุดชนะ ชนะ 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 และก็ชนะ โดยกันนี้ Liverpool ในเกมล่าสุดได้เปิดบ้านเฉือนชนะฟูแล่มไปด้วยสกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ รูปเกมโดยรวมนั้นถึงกับดีมากไม่มากมายนัก แต่ก็ยังมีจังหวะพลาดโอกาสกันไปเองหลายครั้ง แต่สุดท้ายยังเอาตัวรอดเก็บ สาม แต้มไม่สำเร็จ กลายเป็นครั้งแรกในรายการนี้ที่สามารถเก็บชัยชนะไปได้ ห้า เกมติดต่อกัน หลังจากที่ผ่านมารักษาความสม่ำเสมอเอาไว้ไม่ค่อยได้นะโดยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมแต่ไม่ตอนนี้ยังมีลุ้นโควต้าฟุตบอลยุโรปอยู่ โดยทางเทนอลิสเตอร์อาร์โนจากจุดอ่อนเกมรับกลายเป็นหัวใจของแดนกลาง จ่ายบอลคมกริบเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ รุยดิอาสเป็นอีกมิติเกมรุกที่ขาดหายไปนาน สร้างความปั่นป่วนเอาชนะในการดวลตัวต่อตัวได้ดี ส่วนดาวซันโวของทีมยังคงเป็น Mohamed Salah ขนาดยิงทิ้งยิงขว้างไปเยอะนะฮะ และก็ยังทำไปแล้วถึง สิบแปด ประตูในเกมนี้ โดยทางเจเกนคอฟน่าจะยึดเป็นผู้เล่นชุดเดิมเป็นหลักในครั้งนี้ ส่วนนักเตะที่ได้พักอย่างทางแอนโดโรเบอร์สัน โคดี้กักโปพร้อมกลับมาเป็นตัวจริง โดยสภาพความพร้อมในครั้งนี้ก็จะมีคาวิน แรมซี่ สเตฟานไบเซติก ซีเอโกอันคาโทรา ปิดฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อย นาบีเกตา โรเบโตฟิมิโนยังคงบาดเจ็บอยู่ ส่วนสภาพความพร้อมทางฝั่งทางเบรนท์ฟอร์ดนะฮะงานนี้อย่าได้ประมาทเลยนะ อันดับ เก้า ของตารางคะแนนมีทั้งหมด ห้าสิบ แต้ม ลงเตะทั้งหมด สามสิบสี่ เกม ชนะ สิบสอง เสมอ สิบสี่ แพ้ไป แปด ยิงได้ทั้งหมด ห้าสิบสอง เสียไปทั้งหมด สี่สิบสี่ ประตู โดย ห้า เกมหลังสุดเนี่ยก็จะมีแพ้ แพ้ เสมอ ชนะ ชนะ โดยเบรนท์ฟอร์ดเริ่มกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีกันอีกครั้ง เก็บชัยชนะได้ สอง เกมติดต่อกัน และก็ไม่แพ้ใครมาแล้ว สาม เกม ล่าสุดคือการเปิดบ้านเอาชนะ Nottingham Forest สองต่อหนึ่ง โดยมาได้ สอง ประตูแซงชนะในช่วงท้ายเกมจากทางอีวานโชนี่ และก็จอชเดซิวา ปัจจุบันอันดับอยู่กลางตารางคะแนนไม่มีลุ้นอะไรอีกแล้ว แต่จุดที่น่าสนใจก็คือเป็นทีมที่จบลงด้วยผลเสมอมากที่สุดในลีก มีรูปแบบวิธีการเล่นเฉพาะตัว และมักจะทำผลงานได้ดีเวลาเจอกับทีมใหญ่ เกมรุกช่วงหลังนี่อาจจะดูฝืดเคืองไปบ้าง แต่ก็มีทีเด็ดในการจัดการคู่แข่ง โดยเฉพาะจังหวะจบสกอร์ของอีวานโชนี่ ดาวซันโวของทีมที่ยิงไปแล้วมากถึง ยี่สิบ ประตูในครั้งนี้ โดยความพร้อมของนักเตะในครั้งนี้โทมัส ตาโครชา พรสตุน ยาสัน รูวิช พอตเตอร์ คริสโตเฟอร์ เอเชอร์ คริสเตียน นอชการ์ด ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนทั้งหมดนะ ส่วนคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันพรุ่งนี้ทางฝั่งทาง Liverpool นะฮะก็จะมีดังต่อไปนี้อาริซงเบเกอร์ เฟอร์จิล ฟานได อิบราฮิมาโกนาเต้ แอนดรูโรเบอร์สัน เทนเนสเตอร์อาร์โน ฟาบินโญ เคอร์ติสโจน จอร์แดนฮานเดอร์สัน Mohamed Salah รุยดิอาส และโคดี้กักโป ส่วนคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงของทางฝั่งทางเบรนฟอร์ดนั้นก็จะมี ดาบิดบรายา แอรอนฮัสกี้ อีธานพิน็อก เบนมี ริโก้เฮนรี วิชารีจาเนล มิเคลดัมสกัส มาเทรลเจนเซน เอ็มเบมโบ เดวิดเชส และก็อีวานโชนี โดยกันนี้ความน่าสนใจในเกมนี้นะฮะก็คือการเจอกันในเกมแรกเบรนฟอร์ดนั้นสร้างความสับสนด้วยการเปิดบ้านเอาชนะไปด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง แต่เกมนี้คงจะไม่ง่ายเหมือนเดิมเนื่องจาก Liverpool จะเก่งขึ้นชัดเจนเมื่อได้ลงเล่นในบ้านของตนเองซึ่งตอนนี้ก็กำลังเล่นได้ดีเป็นอย่างมากรวมทั้งยังมีเป้าหมายในการลุ้นบอลยุโรปส่วนทีมเยือนเบรนฟอร์ดในรายการนี้ไม่มีลุ้นอะไรอีกแล้วแถมช่วงหลังก็ออกอาการสะดุดให้เห็นบ่อยครั้งยิ่งถ้าวันไหนอีวานโชนี่เล่นไม่ออกเกมรุกก็ลดความอันตรายลงไปเยอะในขณะที่เจ้าบ้านตอนนี้เกมรุกหลายรายมากเลยนะฮะมีอาวุธหนักพร้อมที่จะล่าตาข่ายดังนั้นเมื่อเทียบจากความเด็ดขาดแล้ว Liverpool ดูน่ากลัวกว่าเยอะจึงมีโอกาสล้างแค้นเก็บสามแต้มได้ในบ้านในครั้งนี้ ทอมเคียนี่กัปตันทีมฟูลแลมออกมาแฉผู้ตัดสินยอมรับว่าทำพลาดเป่าให้ Liverpool ได้จุดโทษในเกมพรีเมียร์ลีกที่หงส์แดงเอาชนะไปหนึ่งต่อศูนย์เมื่อวันพุธที่ผ่านมาโดย Liverpool เก็บสามแต้มในแอนฟิลด์ของตนเองได้แบบหวุดหวิดหลังได้จุดโทษในท้ายครึ่งแรกแต่จังหวะที่ผู้ตัดสินสจวตอัลเฟรลเป่าว่าดาวินดูเยสถูกอิซาดิยอฟทำฟาวล์หลังจบเกมมาโกซิวากุนซือฟูลแลมไม่พอใจการทำหน้าที่ผู้ตัดสินและทีมงาน วี เอ อาร์ เป็นอย่างมากเพราะเสียเหลี่ยมให้ดาวินดูเยสที่พุ่งเอาจุดโทษได้สำเร็จล่าสุดทอมคิเรนี่ออกมากล่าวแล้วนะว่าผู้ตัดสินได้ตัดสินใจผมคิดว่าเขาคิดว่าเห็นมีการปะทะผมบอกเขาว่าช่วยเช็คให้แน่ใจหน่อยได้ไหมเขาบอกว่าพวกเขาเช็คแล้วแต่ตอนครึ่งหลังเนี่ยเขาบอกกับหนึ่งในนักเตะของเรานะว่ามันไม่ควรเป็นลูกโทษมันน่าหงุดหงิดใจมากเพราะต้องกลายเป็นคนอื่นที่ต้องตัดสินใจถูกต้อง ติโก้โชต้ากองหน้าชาวโปรตุเกสของ Liverpool ได้รับการเสนอชื่อลุ้นรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำช่วงเดือนเมษายนของพรีเมียร์ลีกโดยโชต้าทำไปได้มากถึง ห้า ประตูในพรีเมียร์ลีกเดือนเมษายนที่ผ่านมารวมไปถึงประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บสุดดราม่าในการลงเป็นตัวสำรองในเกมรับกับทางสเปอร์เมื่อสัปดาห์ก่อนด้วยโดยก่อนหน้านี้โชต้าทำสองประตูในแต่ละเกมช่วยหงส์แดงเก็บชัยชนะเหนือลีดส์ยูไนเต็ดและนอตติงแฮมฟอเรสต์และก็ยังทำสองแอสซิสต์เพิ่มเติมอีกด้วยโดยคู่แข่งของโชต้าในเดือนเมษายนก็มีเควินเดอบรอยเออร์ลิงบาลฮาแลนด์ เอเบซีซีเอเช่จากทางคริสตัลพาเลซอเล็กซานเดอร์อิซักและก็คารัมวิลสันจากนิวคาสเซิลโดมินิกโชรันสกี้จากทางบอร์นมัธและก็โอรีวัตกินจากทางแอสตันวิลล่าและข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกคนครับ